ร้อนร้อนหนาวหนาวหรือเปล่าคะน้องพาว ช่วงนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะที่นี่
ก็ทีนี้ก็จะมาพูดถึงสภาพอากาศของฟิลิปปินส์เนาะว่าเป็นยังไงก็จริงๆอ่าประเทศฟิลิปปินส์นะคะก็จะมีละติจูดเดียวกับอ่าประเทศไทยแต่ว่าคนละลองจิจูดซึ่งละติจูดของเรามันจะตรงกับอ่าที่ชุมพรมันก็จะคล้ายๆกับ
เซบูค่ะเซบูตรงกับชุมพร
ถ้าแต่ว่าเป็นแค่ที่เซเซบูนะคะ
ตรงกับชุมพร
อ่า
อ่ะขอเชิญแขกรับเชิญดีกว่าค่ะ มาด้วยอ่า
อ่ะอ่ะ ค่ะโผล่มาอีกแล้วนะคะ
อ่ะผมมาเลยค่ะ
เวลาเราแต่งตัวเวลาเราแต่งตัวกันเนี่ยเสื้อเสื้อเสื้อผ้าเวลาจะมาฟิลิปปินส์เนี่ยเลือกเสื้อผ้ายังไงดีคะ
ก็ไม่ต้องไม่หนามากก็คือเป็นเสื้อผ้าใส่สำหรับอ่าหน้าร้อนหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะส่วนมากที่นี่อ่าเฉพาะเซบูนะคะก็จะส่วนมากก็จะมีร้อนกับฝนซึ่งถ้าร้อนก็ร้อนเลยฝนก็ตกหนักเลยอย่างเงี้ยค่ะอุปกรณ์ที่ควรพกก็คือร่มร่มนี่คือแบบอันดับหนึ่งห้ามลืม
อืมใช่
แดดจะชอบแรงตอนกลางวัน่เนาะอื
ใช แดดแรงแล้วก็ถ้าฝนตกก็จะตกบ่อยตกนานค่ะ
ม อืม
น่าจะอธิบายความให้นิดนึงแล้วกันนะคะก็คืออย่างเซบูเนี่ยมันจะเป็นอากาศภูมิภาคแบบร้อนชื้นภาคพื้นสมุทรนะคะเหมือนกับภาคใต้ตอนล่างบ้านเรานะคะไปถึงมาเลเซียสิงคโปร์นะก็คือว่าอย่างเมืองเซบูที่เราอยู่ตอนเนี้ยก็จะอยู่ละติจูดเดียวกับจังหวัดชุมพรเลยนะคะแต่ส่วนมะนิลาก็จะอยู่ละติจูดเดียวกับกรุงเทพเลยนะคะแต่อย่างประเทศไทยเนี่ยก็จะมีร้อนชื้นภาคพื้นทวีปกับร้อนชื้นภาคพื้นสมุทร
ภาคคือสมุทร
นะคะภาคใต้กับภาคตะวันออกของบ้านเราจะเป็นร้อนชื้นภาคพื้นสมุทรแต่ตอนภาคกลางขึ้นไปจะเป็นร้อนชื้นภาคพื้นทวีปค่ะแต่โดยรวมๆแล้วก็คืออยู่ในเขต tropical ก็คือร้อนชื้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าที่เอามาเนี่ย ก็เหมือนกันเลยเนาะพืชพันธุ์
ใช่ก็จริงๆก็ใส่คล้ายๆกันหมด
อืม พืชพันธุ์ธัญญาหารเหมือนกันไหมคะ
ก็ปลูกได้ค่ะนี่นี่ส่วนตัวนี้เคยปลูกอ่าผักชีกะเพรา
อ่า
อ่าโหระพาผักบุ้งอะไรอย่างงี้ก็ขึ้นเหมือนกันหมดเลยใช่
ขึ้นเลยเนาะเนี่ยเป็นนักปลูกมือยงเลยค่ะ
<laughs>
แล้วหอที่นี่ก็ใจดีเจ้าของหอใจดีเนาะให้ปลูกทุกอย่างเลย
ใช่ปลูกได้ เผื่อคิดถึงผักไทยก็เอามาทำอาหารได้เอาเม็ดมาปลูกแล้วก็ทำอาหารได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาฝนตกนี่หนาวไหมคะ
ไม่ค่อยหนาวแต่ว่ามันจะแบบอากาศมันจะเย็นขึ้นมามันจะหนาวตอนกลางคืนใช่จะมันจะหนาวตอนกลางคืนถ้ากลางคืนเนี่ยจะหนาวค่ะแม่ถ้าฝนตกใช่
เย็นเย็นเนาะมีลมเนาะอืม
แต่ที่แต่ที่แม่เห็นเนี่ยคือกลางคืนเนี่ยที่เซบูเนี่ยจะแตกต่างจากกรุงเทพบ้านเราหน่อยนึงคือว่าดาวเต็มฟ้าเลยค่ะ
หนาว ใช่ ใช่และดาวจะสวย
ดาวสวยเหมือนแบบโรแมนติกมากเพราะว่าเพราะฉะนั้นเวลามาอยู่เนี่ยก็ต้องมีหนุ่มๆให้กอดเนาะอืมแล้วหนุ่มปีนอยเป็นยังไงมั่งคะอธิบายสิคะ
อืม <laughs> ว้าย <laughs> ไม่มีค่ะ
อ่ะแล้วเขาเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นไงคะหนุ่มปีนอย
อ๋อถ้าเป็นผู้ชายปีน้อยใช่ไหมคะก็จะจริงๆคล้ายๆกับหนุ่มไทยแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนอ่าส่วนสูงเนี่ยจะตัวเล็กกว่าคนไทยหน่อยจริงๆไม่ใช่แค่ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงก็จะที่นี่จะเป็นคนค่อนข้างตัวเล็ก
อ่า อ่า อืม อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
จะตัวเล็กกว่าคนไทยหน้าตาก็จะคล้ายๆกัน
อืม แล้วแซ่บไหมคะ เออ <laughs> อ่า
อันนี้ต้องให้คุณแม่ตอบได้ไหมคะ
คุณแม่ตอบนะ
คุณแม่ไม่มีสิคะหนุ่มปีนอยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวยังไง
แต่ก็กำลังหาอยู่นะคะ
อ่า
หนุ่มปีนอยที่ฟังภาษาไทยออกก็สมัครมาได้เลยนะคะ สมัครมาพร้อม
ทุกชาติหรือเปล่าคะของแม่อ่ะอืม
ทุกชาติก็ได้ค่ะ
เออ
โดยเฉพาะทางภาคแบบตะวันออกเฉียงเหนือ
เออ <laughs> ชอบมากใช่ไหมคะ เออ อ่ะอย่างนี้ก็เป็น
สมัครมานะคะเยอะ
บรรยากาศหรือว่าภูมิอากาศของ
ๆอ่า
ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ
ประเทศฟิลิปปินส์
เอ่อ ที่เป็นประเทศหมู่เกาะเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีมีกี่ฤดูนะคะ
จริงๆก็สองฤดู
สองฤดูเหมือนสิงคโปร์อะค่ะ จะมีฤดูจริง ๆ ถ้าเอาตามแบบว่าหลักภูมิศาสตร์แล้วทางเขต tropical อย่างที่เป็นร้อนชื้นภาคพื้นสมุทรเนี่ยเขาจะเป็นสองฤดูคือฤดูเปียกกับฤดูแห้ง ก็คือฤดูที่มีฝนกับฤดูไม่มีฝนนั่นเองค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่จะมีฝนก็เหมือนชุมพรบ้านเรานะฝนแปดแดดสี่ประมาณนั้นค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ ยังไงก็ฝาก Med Easy ไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามีอะไรนะคะโปรโมชั่น now everyone can learn
Everyone can learn
สองหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ
ก็เรียนได้ใช่ไหมคะ
อ่าร้องเพลงค่ะ ใครใคร
ใครๆก็เรียนได้
ก็เรียนได้
Everyone can learn
everyone can learn
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดหัวใจเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ